บอกได้เลยนะครับเพื่อนๆครับว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายคาเฟ่นะครับต้องมาแน่นอนยังไงต้องมาครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีการจัดแต่งร้านนะครับที่ค่อนข้างที่จะแบบผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
จังหวัดสตูลนะครับเพื่อนๆครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่เป็นจังหวัดเล็กๆนะครับพูดถึงที่จังหวัดสตูลนะครับผมมั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนจะมองไปที่หลีเป๊ะกันทั้งหมดแต่จะมีส่วนน้อยนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวที่ตัวจังหวัดสตูลซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสนะครับเข้ามาสัมผัสที่ตัวจังหวัดสตูลนะครับที่จังหวัดสตูลเนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เพื่อนๆคิดนะครับตั้งแต่ผมได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับรวมถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ผู้คนสองศาสนานะครับที่มาอยู่รวมกันนะครับแล้วเขาสามารถจัดสรรกันได้อย่างลงตัวนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่จะบ่งบอกว่าที่นี่นะครับเป็นเมืองแห่งความสุขอีกจังหวัดหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีโอกาสนะครับได้มาเที่ยวที่จังหวัดสตูลนะครับอย่ามองไปที่หลีเป๊ะอย่างเดียวนะครับมีโอกาสเผื่อเวลาไว้สักวันสองวันนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวที่ตัวอำเภอเมืองทั้งอาหารนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเมืองเนี่ยมีให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาสัมผัสนะครับยังไงอย่าลืมมานะครับสตูลครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับรู้สึกว่าสถานที่ตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับมันดูชิคมากนะครับและเพื่อนๆอยากมานะครับพิกัดที่นี่นะครับก็คือบ้านเราดิฟคาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับอยู่ใจกลางเมืองสตูลครับเพื่อนๆพื้นที่ผมนั่งอยู่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าแปดคูณแปดตารางเมตรแต่เป็นแปดคูณแปดตารางเมตรที่เพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปได้ถึงแปดร้อยรูปเพราะทุกมุมของที่นี่นะครับเพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้หมดสำหรับทริปเก้าสิบวันภาคใต้ของเรานะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสตูลครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจบคลิปของจังหวัดสตูลนะครับไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับไปอัดแน่นกันอีกทีนึงที่สงขลาครับเพื่อนๆครับลืมนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีโอกาสนะครับมีโอกาสมาที่สตูลนะครับอย่าพุ่งเป้าไปที่หลีเป๊ะอย่างเดียวนะครับเพราะว่าที่สตูลนะครับมีอะไรมากกว่าที่เพื่อนๆคิดนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีจ้า
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.